ไปเมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ่ะโอ้มีเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อรีบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงไงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรมึงนี่ซิมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้ว่างเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ป้ายมันบอกไปซ้ายสิมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอา้ามึงเนี่ยอะไรมาดากก่ากูเนี่ยบ้าวะเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอไ AI ไอม่ใช่เหรอม,มาด่าก,กูได้ไงเนี่ยสิริก็มีหัวใจอีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ่ะ เชื่อใครดีเนี่ยเชื่อไปหรือเชื่อสิริบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวออ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงเงียกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงเนี่ยสิริมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้ว่างเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะป้ายมันบอกไปซ้ายสิลิมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิริถ้ามึงรู้มึง ที่ต้อนไม่ใช่เหรอไอไอไม่ใช่หรือมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ย s i ร i ก็มีหัวใจแต่ไอซีห่าง500เมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ้ามีเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อซีบอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงงี้กูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงไอซี มึงเถียงกูทำไมมึงรู้ทางหรอกูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะกลายมันบอกไปซ้ายสิริทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิริถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอ้ามีที่อะไรมาด่ากูเนี่ยบ้าวะเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่หรือมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ยสิริก็มีหัวใจแคไอนึ่ง